แล้วจะนับภาษาอะไรกับมุฮัมมัดเนี่ยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้วเอากุรอานมาทั้งเล่มเนี่ยแค่เนี่ยจริงๆอะถ้าใช้ปัญญาให้ดีนะพอแล้วสำหรับคนที่ไม่ใช่มุสลิมอะพอแล้วแน่นอนถ้าอัลลอฮ์ให้นบีมีลักษณะวิเศษเหมือนมาลาอิกัตเหมือนอะไรต่ออะไรที่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาพวกนี้ก็จะพูดอีกเฮ้ยนบีไม่เข้าใจมนุษย์ธรรมดาอย่างเราหรอกว่าเราจะทำยังไงกันได้ใช่ไหมมันก็จะมีวิธีมันก็จะแย้งหาข้อแย้งหาข้อแก้ตัวไปตลอดโอ้มุฮัมมัดไม่ใช่มนุษย์ธรรมดามนุษย์ธรรมดาอย่างเราอะทำไม่ได้หรอกใช่เพราะท่านเป็นผู้วิเศษกว่ามนุษย์แล้วจะให้เราปฏิบัติตามในสิ่งที่ผู้วิเศษเขาปฏิบัติกันเหรอเราต้องวิเศษอย่างท่านถึงจะทำได้เพราะฉะนั้นท่านไม่ใช่มนุษย์อย่างเราเราไม่ทำตามท่านหรอกมันก็จะหาข้ออ้างในทางตรงข้ามได้เสมอเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์เนี่ย balance นบีให้เป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ก็ให้มีมุอญิซาตมาให้มีสิ่งที่ไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดาก็คือมุอญิซาตหนึ่งนั้นก็คือคัมภีร์อัลกุรอานที่มนุษย์ธรรมดาอย่างท่านเนี่ยไม่สามารถประพันธ์กุรอานมาได้นะครับอย่างที่ฉันเอามานี่ฉันเป็นผู้ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้